ฮัลโหล
เลี้ยวไปทางซ้ายแล้วก็ทางขวา
ทางขวาโอ้โห ดูวิวสิ สวยมากเลยนะ
เพราะว่าหนูไปโรงเรียนหนูก็รู้จักไง ก็รู้จักทางไง
อ๋อเหรอลูก หนูไปโรงเรียนหนูก็เลยรู้จัก ไม่คิดนะ
มาถึงน้ำโขงแล้วค่ะ
เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายคะ
เลี้ยวขวา
เราจะซื้อร้านไหนอะ
เลี้ยวซ้ายค่ะ
เลี้ยวขวาหรือซ้ายคะ
ซ้าย ต่อไป ด้านซ้าย
เราต้องไปด้านขวา เราถึงไม่มีคนนะ
โอ๊ย
เราต้องไปที่ไม่มีคนเยอะ
อันไหนมีคน เขาไข่ปลาด้วยอ่ะ เออทางนู้นมีเขาไข่ปลาด้วยอ่ะ เขาไข่ปลาดูดูข้างหลังนะนน
ไหน
เขาไข่ปลา
โอ้โห ไม่เห็นเลย
โอ้โห น้ำโขงขึ้นสูงจังเลยอ่ะ
สีแดง แมชดาล่ะ
ไม่เอามา
อยู่กับแม่ อยู่กับแม่
แม่
ไป
แม่อะแม่ที่ห้อยเหรอ
ค่ะ อยู่กับแม่ ไป ลงกันเถอะ